สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว One Punch Man the Strongest กันด้วยนะครับ อยู่กับผม Munez CP9 นะครับ กับ ID สายฟรีหลานลุงเริงนะครับ
เงียนเว้ย
วันนี้มาอัปเดตเหมือนเดิมนะครับ พอห่างหายไปตั้งนานเลยครับ มาก่อนอื่นเลยเรามา ดูโบนัสการเติมเงินก่อนนะเพื่อนๆ นี่นะครับศูนย์แบงค์เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีการเติมครับ คือวันนี้ ผม จะมาเปิดการ์ดครับ เนื่องใน เป็นโอกาสวันแม่นะครับ ผมก็เลยจะมาสุ่มการ์ดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพื่อที่จะ ผมอยากได้คอด้วยครับเพื่อนๆ คือตั้งแต่ผมทำคลิปมา ผมก็บ่นมาตลอดว่าคอผมยังไม่ได้สักที ก็มีเจ้าคอราชาทะเลลึกที่ เข้ามาแบบพอได้เล่นบ้างนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ นี่นะ คือผมเล่นทุกวันเลยนะเพื่อนๆ ไม่มีวันไหนไม่เล่นเลย แล้วก็ quest คือเคลียร์ ทุกวันเลยครับ ถึงจะไม่ค่อยได้อัพคลิปลงก็เถอะครับ แต่แบบเล่นทุกวันเลยครับ วันนี้มาเปิดการ์ดก็เลย มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคเพื่อนๆ ในส่วนของฮีโร่ของเรานะครับ ก็ยังมีเป็นชุดเดิมนะครับ ก็จะมีที่ผมสุ่มได้ มาเพิ่มเติมคือนี่ครับ โบลอส แล้วก็ น่าจะมีประมาณนี้มั้งใช่เลย ก็นี่แหละครับ ตอนนี้ผมสุ่มได้ตั๋วแบบตั๋ว ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตั๋วปกตินะ เพราะว่าตั๋วแดงผม ดองไว้ผมแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ ตั๋วแดงผมส่วนมากผมจะใช้แค่ตั๋วเหลืองเท่านั้นนะฮะ นี่นะเพื่อนๆไม่ใช่ เนี่ยผมสุ่มตั๋วเหลืองได้ ราชาทะเลลึกนะ โอเคเพื่อนๆ ทีนี้ วันเนี้ย ผมจะมา ตามล่าหาคอนะเพื่อนๆ เพื่อที่จะมาใช้ทดแทนคอของ เจ้าราชาทะเลลึกนะครับ มา เราอย่าให้เสียเวลาเลยนะครับ จริงๆผมอยากจะเก็บไว้สุ่มเดือนหน้าเลยแต่ผมขี้เกียจรอนะเพื่อนๆ ผมก็เลยสุ่มไปเลยดีกว่า เพราะว่าผมก็ยังมีตั๋วดำที่ว่ายังเก็บรอเจ้ากาโร่อยู่ ผมก็เลย ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็เลยจะมาสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเคแต่ผมจะไม่เอาตัว rate up นะเพื่อนๆไอ้ตู้เนี่ย ผมจะไม่เอานะ ผมจะเอาแต่ตู้แบบไอ้ตัวนี้เลยมันมีหลายตัวดิมันได้ลุ้นดีเพื่อนๆ โอเคมา10ใบแรกนะครับ มาแล้วกระโดด สุ่มเลย มาตัวม่วงมาก่อนเลยครับ ไม่ใช่ตัวม่วงสิ แสงสีม่วงโอ้เจนอสมาครับ รอบที่2ครับ ต่อย สีม่วงอีกแล้ว โอ้ยวันแม่ครับแม่ช่วยผมด้วยแม่ ช่วยผมได้ตัวดีๆหน่อย ได้ยุงนะครับ ยุงนี่ก็โอเคนะผมชอบเหมือนกันนะ มาผมข้ามเลยนะ โอ้โห มา เฮ้ย มันจะไม่ได้จริงๆเหรอวะ ความฝันผมมันจะพังทลายลงไม่ได้นะ โอเคแสงสีทองมาแล้วเพื่อนๆได้เป็นใครครับ โอ้โหจบเลย ตัวอื่นมาตั้งเยอะไม่มา นี่ขยันมาซะด้วยนะ โอเคไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ครับ วันแม่น่าจะสุ่มได้ตัวดีๆหน่อยนะ GM ขอเถอะขอร้องละ สีม่วง เกลือแบบเต็มรูปแบบนะครับเพื่อนๆนะไม่ยอมแพ้ หลังจากสุ่มตู้ ตัวแดงเสร็จผมก็จะไปสุ่มตัวม่วงต่อเลยนะเพื่อนๆ สีทองมาอีกแล้วครับ ได้เป็นใครนะ โอ้โห มึงมาทำไมถามหน่อยกูไม่อยากเจอมึงแล้ว โอ้โห ออกจากคุกเพื่อมาเจอแกเนี่ยอย่าเจอเลยขอร้องเราจะเจอกันอีกเลย โอ้นี่เกลือของจริงเลยนะเพื่อนๆสีม่วง เดี๋ยวนะผมว่า เคสไม่ดีแล้วผมต้องกระโดดหาเคสก่อนโอเค ทำไมนะ มา เปี้ยง โอ้โห ไม่ออกจริงๆเหรอเนี่ย ต่อเลย เกลืออีกแล้วครับผม โอ้ GM มอบให้ รางวัลของความของคนอดทนครับ มอบเกลือให้ อีกแล้วเหรอ โอ้โห GM ขอร้องล่ะ GM ผมไม่อยากบิดไปเล่นเซิร์ฟอื่นนะเพื่อนผมก็จะเล่นเซิร์ฟนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าผมขี้เกียจปั้นตัวใหม่นะเพื่อน โอ้โห หรือว่าดวงผมเอาไปใช้หมดกับพวกตั๋วเหลืองหมดแล้ววะเพื่อนๆผม ไม่แน่ใจนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่ ผมจะลองเล่นตัวเล็กๆครับดู โอ้ย ขาอ่อน ขาอ่อนนะครับเพื่อนๆ กระโดดต่อย แสงสีทองอีกแล้วถ้ามา3ตัวนี่คือจบเลยนะ ออกจากคุก3รอบแล้วนะ เฮ้ยอะไรวะเพื่อสร้างโลกใบใหม่ อุ้ย โอ้โหย โอ้ได้เล่นเพื่อนๆได้เล่นแล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ยผมขอแคปไว้ก่อนนะ เจ๋วเลยครับผม แจ๋วเลยครับเพื่อนๆถือว่าตอบโจทย์เลยครับ มันต้องได้อย่างนี้ที่เนี่ยอุ้ยคอนี้ผมต้องใช้เล่นเลยนะตัวเนี้ย โอเคครับอีก40ใบครับต่อเลยครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าคอตัวนี้มันช่วยอะไรในด้านไหนบ้าง ผมต้องไปหารายละเอียดก่อนนะเพื่อนๆ แค่ได้ยินว่ามันก็โอเคอ่ะ มันก็ใช้ได้โอเคนะ แต่ถ้าจะให้โอเคกว่านี้คือคอปู่บอมนะครับ คือหลายๆคนก็ บอกผมมาอย่างนั้นนะครับ ว่าคือต้องหาคอปู่บอมมาเล่นให้ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ทอง แบบ มีคอให้ผมเล่นครับ ทีนี้ไม่ซีเรียสแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตู้ตั๋วม่วงต่อนะเพื่อนๆ เฮ้ยเดี๋ยว ผมต้องรับของก่อนดิ นี่นะ อันนี้มันอีก 20 ใบ ผมได้การันตีนะเนี่ย มา เอ้า อีกใบเดียวเอง อ่ะ แต่ผมซื้อก่อนแป๊บนึงนะ โอเค มาผมก็ได้การันตีแล้ว กระโดดต่อย แสงสีม่วงเหมือนเดิมนะครับ กระโดด เอาข้ามไปแล้ว ผมกดข้ามไปแล้วนะ โอเค ตั๋วสีแดงแล้วก็หมดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่าคุ้มไหม สำหรับผม ผมก็ถือว่าสำหรับผมนะ ผมว่าผมคุ้มอยู่นะเพื่อนๆ เพราะว่า คือผมต้องการใช้คอมากๆเลยครับ แล้วทีนี้แล้ว ผมยังคิดอยู่เลยว่าผมจะเอาตัวไหนดี คอม้าหรือคอนี่ดี งั้นผมเอาเป็น ผมมีคอเกียโร่แล้วใช่ไหม ราชาทะเลลึกนี่ก็ โอเคนะเพื่อนๆ ผมจะเป็นราชาทะเลลึกนะ คอม้าดีวะ มาเพื่อนรอบแรกตั๋วม่วง10ใบแรก ตู้ตั๋วม่วงนะครับ เราจะได้เป็นตัวอะไร ไป สีม่วงครับ ยังไม่ได้อะไรเลยนะ ครับ ชุดที่2นะเพื่อนๆ ชาร์จแล้วต่อย สีม่วงฮะ รอบที่3นะ มา เอาสิวะ สีทองมาแล้วเพื่อนๆ เป็นตัวอะไรนะครับ โอ้โห ได้ลูกแก้วโบลอสนะเพื่อนๆ คือผมติ๊กอีกตัวหนึ่งมันดันออกอีกตัวหนึ่งอะ แล้วผมไอตัว SSR บวกผมไม่รู้ว่ามันเก่งไหมนะ ผมต้องไปดูก่อนนะเพื่อนๆ แต่ผมมีอยู่โบลอสน่ะ ไม่รู้ว่าจะทำดีไหม โอ้โห เอาเลือกตัวหนึ่งออกอีกตัวหนึ่ง ตัวที่ไม่ได้อยากจะให้ออกเลยเนี่ย สีม่วงครับ สีม่วง2เม็ดนะครับ ครับอีก20ใบสุดท้ายนะครับ มาขอราชาทะเลลึก ออกมาได้แล้ว ม่วงมาแต่ไกลเลย ครับ 12 ใบสุดท้ายนะเพื่อนๆ โดดมาแล้ว ชาร์จ อ้าว ทองมาเพื่อนๆ ทองมาเพื่อนๆ โอ้โห <laughs> มาทำไม ฮะ พี่มาทำไมเนี่ย กดรับไปก่อนนะ มีอะไรผมรับอีกไหม โอเค 50 เพชร เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตัวนี้ผม แลกได้อีกนะเนี่ย อุ้ย ต่อได้อยู่เพื่อนๆ อีก7ใบนะ 7ใบเพื่อนๆ มานะครับ นับถอยหลังครับ 7ใบครับ ยัง มีตัวอะไร เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ โกลเด้นบอล มนุษย์ปู อู้ผมเสียดายว่ะ มัน ทำไมมันต้องเป็นโซนิกด้วยวะ ผมควรจะปั้นเจ้าโบลอส SSR บวกดีไหมเพื่อนๆ ว่ามันจะ เจ๋งไหมนะ แล้วผมมี บังเอิญมีโบลอสด้วยไง จริงผม แพลนไว้คือ ผมอยากได้คอม้า เพราะว่าคอม้าค่อนข้างดีเลย แต่ผมได้คอเกียโลเกียโลเกียโลผมก็คงต้องได้ใช้อะเพื่อนๆ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาแทนตัวไหนดีนะ โอเค ใบสุดท้ายนะเพื่อนๆ ตูม โอเคเพื่อนๆเฮ้ย มันอันเนี้ยคืออะไร รับ พิเศษคริสตัลสายรุ้ง อัญเชิญครบ 80 ครั้ง ไม่รู้ว่าหมดเขตตอนไหนนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ใกล้ครบแล้วแหละ โอเคเรามาดูกันก่อนนะเพื่อนๆ โอ้โซนิกจะมาทำไมก็ไม่รู้ นี่นะโบลอส จะมีลูกแก้วโบลอสด้วยนะ ผมต้องปั้นตัวนี้ว่ะ โอเคเพื่อนๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ เรามาเปิดการ์ดกันให้ดูนะเพื่อนๆสำหรับ ID สายฟรีของเรานะเพื่อนๆ ที่เล่นไปแล้วประมาณ 42-43 วันนะครับ เพื่อนๆประมาณนี้นะครับ นี่ผมก็จะยังไม่บิดไปไหนนะเพื่อนๆ ก็จะอยู่เซิร์ฟนี้ไปยาวๆเลยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหน ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะเพื่อนๆ แล้ว คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรต่อรอติดตามกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ขอตัวก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ